สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันอังคารที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ สำหรับหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น ASIMAR ค่ะ โดยประเด็นการเพิ่มทุนเป็นข่าวในวงกว้าง ตราบใดที่ข่าวยังไม่ออกนะคะ ราคาเพิ่มทุนยังไม่เห็น ก็ trading ต่อไปตามหลักคาดการณ์ค่ะ โดยดูจากราคาหุ้นที่ไต่ระดับขึ้นมาอย่างไม่หยุดนะคะ แสดงว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนค่ะ โดยนักวิเคราะห์นะคะ ก็ได้ไปเยี่ยมเยียนบริษัทนะคะ ก็กลับมาพบว่าของเขาเนี่ยดีจริงๆค่ะ เพราะว่าผลประกอบการในไตรมาสที่ ปี ห้าสี่ นะคะ กำไรที่จะประกาศออกมาเนี่ยน่าจะทุบสถิตินั่นเอง แล้วก็ประเมินข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เอาไว้ที่ สองจุดสิบห้า สองบาทสิบห้าสตางค์ค่ะ ซึ่งถ้าได้งานเพิ่มตามที่เป็นข่าวก็จะได้ของใหญ่ก็อาจจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้น เป้าหมายไกลขึ้นนั่นเองค่ะ โดยงานนี้นะคะ เด็กแนวก็ขอเอาใจช่วยว่าถ้าบริษัทจะมีการเพิ่มทุนจริง จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า พี พี ก็ได้ ขอให้ราคาเนี่ยอย่าได้น้อยกว่าพื้นฐาน แถมวอร์เรนต์ให้ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ ซึ่งกราฟทางเทคนิคตอนนี้นะคะ ก็บอกอะไรได้หลายหลายอย่างเลยค่ะ เพราะว่าการทรงตัวของกราฟนั้นโค้งตัวตีกว้างสุดๆ ซึ่งเป้าเป้าหมายระยะสั้นตอนนี้นะคะ อยู่ที่ระดับประมาณ สอง บาทค่ะ และจากนั้นเนี่ยก็จะสามารถวิ่งขึ้นไปยาวได้ถึงระดับ สองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ และถ้าเกิดมีการเพิ่มทุนขึ้นมาจริงๆนะคะ ก็จะเห็นราคาเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ ซึ่งต้องติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้น APCS นะคะ โดยหุ้นที่ทำชิ้นส่วนหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และก็กำลังจะก้าวไปชิ้นส่วนอากาศยานในช่วงไตรมาสที่สี่นั้น กลุ่มยานยนต์เนี่ยโดนกระทบหนักทำให้คำสั่งซื้อเนี่ยชะลอตัวลงไปนะคะ ส่วน APCS เนี่ยโชคดีที่โรงงานปลอดภัยค่ะ จึงทำให้สามารถดำเนินผลิตชิ้นส่วนต่างๆได้ค่ะ โดยเด็กแนวนะคะก็ได้สอบถามผู้บริหารค่ะ พบว่าตอนนี้คำตอบแค่เดือนแรกของไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ก็มีคำสั่งซื้อทะลักเข้ามา ต้องใช้กำลังการผลิตขั้นเต็มร้อยเลยค่ะ และมั่นใจว่าตลอดไตรมาสนี้ยอดรายได้นะคะ ก็จะโตแรง แล้วก็จะแรงขึ้นในไตรมาสหน้า และยังขอบอกอีกค่ะว่ามีโอกาสที่จะนิวไฮทั้งรายได้แล้วก็กำไร ซึ่งถ้าเราลองมาคิดกันง่ายๆ ถ้ายอดขายเนี่ยลดลงไปสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทำกำไรเป็นศูนย์ แต่ค่าใช้จ่ายพนักงานยังมีดอกเบี้ยต้องจ่าย บ้านต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อเนี่ยก็จะทำให้อาจจะไม่มีกำไร ดังนั้นถ้านับกันแบบง่ายๆกำไรทั้งปีคงหยุดอยู่แค่ยอดเก้าเดือน เก้าเดือนนะคะ ก็คือระดับ เก้าสิบสี่ ล้านบาท สิ่งที่ผู้บริหารมั่นใจก็คือรายได้ในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยน่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงได้แน่นอนค่ะเนื่องจากต้องเร่งผลิตเป็นเท่าตัวดังนั้นความหมายง่ายๆว่ากำไรเนี่ยน่าจะมีโอกาสเห็นถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะซึ่งถ้านับเวลานี้ราคาหุ้นทรงตัวอยู่ได้นะคะก็แสดงว่าราคาไม่ควรต่ำกว่านี้นั่นเองเพราะว่าปัจจัยเนี่ยรับรู้ไปแล้วส่วนกราฟตอนนี้นะคะก็ถือว่าสุดยอดอีกเช่นกันค่ะล่าสุดกำลังโค้งตัวขึ้นตามแนว uptrend นะคะโดยมีเป้าหมายถัดไปนะคะที่ระดับแปดบาทค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะแนะนำ APCO ค่ะโดยให้ซื้อเก็งกำไรนะคะประเมินต่อราคาไว้ที่ แปดบาทสิบห้า สตางค์ถึง แปดบาทสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะได้แก่หุ้น True Corporation นะคะให้ซื้อลงทุนค่ะประเมินกรอบราคาไว้ที่ สามบาทสามสิบสอง สตางค์ถึง สามบาทสามสิบ สตางค์ค่ะและหุ้นตัวสุดท้ายได้แก่หุ้น THL ค่ะให้ซื้อเก็งกำไรให้กรอบราคาไว้ที่ ห้าสิบ สตางค์ถึง สี่สิบเก้า สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งนะคะหุ้นตัวแรกค่ะได้แก่หุ้น แซท ค่ะหรือว่าสมบูรณ์แอดวานซ์นั่นเองนะคะหาจังหวะขายประเมินกรอบราคาไว้ที่ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปค่ะได้แก่หุ้น NMG นะคะเข้าเขตซื้อมากเกินไปค่ะประเมินกรอบราคาไว้ที่ แปดสิบแปด สตางค์ถึง แปดสิบเจ็ด สตางค์ค่ะและหุ้นตัวสุดท้ายนะคะได้แก่หุ้น KMC ค่ะหาจังหวะขายให้กรอบราคาไว้ที่ ห้าสิบเก้า สตางค์ถึง ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ